อะไรคะอะไรคะ
ลิง
ลิงโอ้ไหนดูลิงหน่อยไหนดูหน้าลิงหน่อยดิโอ้ลิงชี้เฟรมชี้ลิงดิ โอ้อันนี้ลิงนะคะอันไหนดาวชี้โกดูดิดาวโอ้โหดาวนะคะดาวดาวเต็มไปหมดเลยค่ะค่ะ เฟรมทำอะไรคะ สาธิตอะไรคะแป้งพม่าค่ะฝนเร็วฝนฝน หมุนหมุนหมุน นี่ค่ะมาทำให้ดูแลเฟรมทำมั่งโอ้เอาไว้ทาตัวนะคะไว้ทาหน้านะคะ
ทาขา
ทาขาเลยค่ะทาตัวนะคะ
เว้ย
กันยุงกันอะไรก็ได้นะคะผิวจะได้เนียนสวยค่ะ
นี่เอาทา
นี
เว้ย่
นี่ ไหน
โอ้โหไหนดูดิโอ้ดูหน้าดิดูหน้าดิ โอ้โห
เอ้ยเอ้ยขา
กันยุงไงกันยุงกันแมลงได้นะคะ
อ่ะมดจะได้ไม่กัดขาทาไว้ หอมไหมครับ
เว้ยกับมือ
มดไม่กัดมือด้วย
ทาต้องทามือดิเฟรมทาเลย ไหนดู
หอมไหม
ไหนดูหน้าดิโอ้โห
เอ้ยมาไม่ทาแค่เนี่ย
ลูกครึ่งพม่าเลยนะเนี่ยอ้าวมันมิ้วทาไม่ทั่วเฟรมทาดิโอ้โห
โอ้โหหอมจังเลย
นี่นะคะฝนจากหินนะคะ
มิว ไม่ทา
มีประโยชน์ยังไงมั้งคะ
แค่เนี่ย
กันมดกันแมลงได้นะคะ
ผิวก็จะเนียนนะคะ
ใส่ปิ๊งเลยค่ะเหมือนเด็กพม่าเลย
เฟรมชอบไหมคะ
ชอบปะ
ชอบครับ
อ๋อชอบค่ะ ดูดิดูดิดูขาดิโกดูขาดิโอ้โห นี่โตมาผิวจะได้สวยๆนะคะ การบ้านนะคะเฟรมทำเสร็จหมดยังคะ
ปวดแล้วครับ
หมดแล้วไหนให้โกดูหน่อยนี่อะไรคะ นี่อะไร นี่อะไรคะ
ป้างง
ธงชาติค่ะ
ชา
นี่อะไรคะตัวอะไรตัวอะไร
เช่ครับ
ตัวอะไรนะคะ
เช่โดครับ
โอ้โหเก่งมากค่ะ อันไหนนี่อะไรคะอันนี้อะไร
ช้าง
โอ้โหเก่งอีกแล้วค่ะ ไหนเปิดให้โกดูอีกดิ การบ้านวันจันทร์นะคะไปส่งครูนะคะ โอ้เหลืออีกหน้าเหรอคะเหลืออีกหน้าค่ะยังไม่ได้ระบายระบายโชว์หน่อยสิระบายหน่อยสิระบายหน่อยสิ
เอ้ยไม่ชอ้บ
โอ อ๋อพักก่อนใช่ไหมคะ เปิดให้โกดูหน่อยดิ เปิดตั้งแต่หน้าแรกเลย เปิดตั้งแต่หน้าแรกเลยค่ะ โอ้ดูดิว่าเฟรมทำสวยเปล่า อวดโกหน่อยสิ อือหือ อือหือ นี่ตัวอะไรคะ อันนี้ตัวอะไรคะ อันนี้ตัวอะไรคะ
ไปลงมา
โอ้โห เก่งมากค่ะ เปิดอีกหน้าดิ อันนี้อะไรคะ
ต้นไม้ครับ
อ๋อ ต้นไม้นะคะ ดอกไม้นะคะ โอ้โห อือหือ สวยงามค่ะ โอ้ย เฟรมทำเองเลยใช่ปะ โอ้โห ทาสีสวยมากค่ะ เก่งที่สุด
ไม่ใช่เฟรม
ใครทำคะ
มันไม่ใช่
อะ มามีช่วยทำเหรอ โอ้โห มามีช่วยทำเหรอ ใช่เหรอ อันนี้ใครทำ อันนี้ใครทำ
เป็นชาม
เฟรมทำเหรอคะ อันนี้อะไรคะเนี่ย ใช้จรวดปะ
ไม่ใช่หมด
อะไรคะ
เครื่องมี
โอ้ เครื่องบิน โอ้โห โกมองเป็นจรวดเลยเว้ย โอ้โห นี่อะไรคะ
ยา
โอ้โห ดาวเก่งค่ะ อะไรคะ อะไรคะ
ลิง
ลิง โอ้ ไหนดูลิงหน่อย ไหนดูหน้าลิงหน่อยดิ โอ้ ลิงชี้ เฟรมชี้ลิงดิ โอ้ อันนี้ลิงนะคะ อันไหนดาวชี้โกดูดิดาว โอ้โห ดาวนะคะ ดาว ดาวเต็มไปหมดเลยค่ะ เครื่องบินอยู่ไหนคะ เครื่องบินอยู่ไหนคะ โอ้ เครื่องบิน โอ้โห อันนั้นอะไรคะ อะไรคะ
บ้าน
โอ้ บ้านใครคะ
แม่
บ้านแม่ โอ้ ไม่ใช่บ้านเฟรม บ้านแม่เหรอคะ โอ้โห บ้านแม่นะคะ เปิดหน้าสิคะ โอ้ย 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 เปิดให้โกดูหน่อยค่ะ โอ้ ไหน
ชื่ออะไร
มีอะไรมั่งชี้ให้โกดูดิ อะไร อะไรคะ
รถครับ
รถเหรอคะ โอ้ รถค่ะ อันไหนคนอยู่ไหนคะคน
ของไหน
คนอยู่ไหนอะ ดูดิมีป๊าป๊าปะ มีป๊าป๊าปะ นั่นป๊าป๊าเหรอ โอ้โห ป๊าป๊าไว้หนวดด้วย โอ้โห ป๊าป๊าใคร
บ๊ายบาย ขับรถ
อือหือ
ไม่ใช่ชื่อ
ไหนช้าง
ต้น
ไหนช้าง
นี่ช้างเล็ก
แล้วนี้อะไรคะ
ชื่อ
เสือ
นี่ไว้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 
อือหือ หน้านี้ยังไม่เสร็จเหรอคะ เอาไว้ทำตอนไหนคะ
ตอนเช้า
ทำเช้า อ๋อ นี่พักผ่อนก่อนเหรอคะ วันนี้เฟรมก็มาเปิดให้ดูนะคะ การบ้านของเฟรมนะคะ เฟรมก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้เฟรมด้วยนะคะ บ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ